สวัสดีครับผมชื่อครูสะเอ็มนะบุญเสนานะ พื้นเพเดิมเนี่ยเป็นคนอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะแต่มาบรรจุอยู่ที่โรงเรียนร่มเกล้าสกลนครนะตั้งแต่ปีพ.ศ. 2517 นะ ผมอยู่มาจนเกษียณตอนนี้ก็ออกมาทำสวนยางพาราทีนี้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยเผอิญผมเป็นเพื่อนกับครูโกวิทดอกไม้นะครูโกวิทเนี่ย ก็ไปเรียนรู้เรื่องธนาคารน้ำใต้ดินจากหลวงพ่อสมาน แสงสี วัดเจ้าอาวาสวัด อาหงศิลาวาส อำเภอเมืองบึงกาฬนะ หลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อสมานเนี่ย ท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่อเมริกานะอยู่อเมริกา แล้วท่าน มีลูกศิษย์ทำงานในองค์การนาซาองค์การนาซา แล้วลูกศิษย์ของท่านเนี่ยได้ถวายพิมพ์เขียวเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินให้กับท่าน แล้วท่านก็เลยนำเรื่องนี้ มาเผยแพร่ที่วัดอาหงศิลาวาสเป็นเวลา 20 กว่าปีมาแล้วนะ แต่มันมาดังระเบิดเถิดเทิงเมื่อปีที่แล้วกับปีนี้แหละที่ดังที่มันกระจายข่าวออกไปทั่วประเทศเนี่ยนะอันนี้คือที่มาของธนาคารน้ำใต้ดินนะแต่นะ พอเอามาทำในเมืองไทยปุ๊บนะก็มีผู้รู้บอกว่าโอ้ธนาคารน้ำใต้ดินเนี่ยนะ ของโบราณมันสมัยพระเจ้าชัยวรมันทำมานานแล้วที่เราเรียกว่าบารายนะบารายถ้าเราไปที่ปราสาทหินต่างๆจะเห็นบ่อน้ำอยู่ข้างๆกับปราสาทหินที่เขาเรียกว่าบาราย บารายตัวนี้เนี่ยเป็นตัวนำน้ำมาหล่อเลี้ยงดินไม่ให้ดินมันทรุดถ้าหากว่าน้ำในบารายแห้งเนี่ย ดินมันจะไม่นิ่งดินมัน จะยุบตัวนะมันจะไม่คงที่ทำให้ปราสาทพังทลายได้ครับนะนี่คือที่มาของธนาคารน้ำใต้ดินอย่างคร่าวๆครับถ้าพูดถึงเรื่องหลักการแล้วนะก็มีหลักการง่ายๆว่า พื้นดินบนดินเนี่ย บนดินเนี่ย เอาเป็นที่อยู่อาศัย ใต้ดินเนี่ยใช้เก็บน้ำใต้ดินที่เก็บน้ำเพราะถ้าสร้างเขื่อนนะเขื่อนมีวันเต็มนะแต่ถ้าเอาน้ำไปฝากไว้ใต้ดินเนี่ย มันจะไม่มีวันเต็มแล้วน้ำก็จะเป็นน้ำสะอาดครับนะทีนี้เขาเอาไปฝากไว้ชั้นไหนนะเขาเอาไปฝากไว้ที่ชั้นหินอุ้มน้ำ ภาษาบ้านเราเรียกว่าหินตับม้าหรือหินตับควายเนี่ยในภาคอีสานโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณลึกประมาณ7 เมตรหินพวกนี้จะแข็งนะจะแข็ง แข็งจนเอาหินแมคโครขุดไม่ลงอ่ะต้องใช้แยกนะ แต่พอเขามาสัมผัสกับอากาศเนี่ยสัมผัสกับอากาศนะ สัมผัสกับน้ำเนี่ยเขาจะยุ่ย ยุ่ยเหมือนกระดาษทิชชู่เนี่ยเขาเรียกว่าหินอุ้มน้ำเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรนะถึงจะเอาดินเอาน้ำเนี่ยไปฝากไว้ในชั้นหินอุ้มน้ำตัวนี้นะทีนี้ ถ้าเผื่อเราทำทางน้ำใต้ดินทั่วภาคอีสานหรือทั่วโลกเนี่ยความอดอยากยากจนจะหายไปครับสกลนครเราเนี่ยนะ น้ำสงครามน้ำอูนน้ำพุงนะ ที่เกิดจากเทือกเขาภูพานเนี่ยมันจะไหลจากทิศตะวันตกไปสู่ทิศตะวันออกเพื่อลงแม่น้ำโขงนะเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อจังหวัดสกลนครเอาน้ำที่หลากหลายท่วมอยู่ในแม่น้ำทั้งหลายแหล่เนี่ยลงไปเหยียบไว้ใต้ดินนะ มันก็จะผันไปทั่วจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมเลยนะ แล้วจะทำให้จังหวัดเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์นะ ทำไมเพราะน้ำข้างล่างมันมีน้ำไง ปัญหาน้ำท่วมก็จะเขาหายไปนะปัญหาน้ำแล้งก็จะหายไปปัญหาความอดอยากยากจนก็หายไปปัญหาความยากจนเนี่ยต้องแก้ด้วยธนาคารน้ำใต้ดินนะ เพื่อให้เขามีอยู่มีกินเดี๋ยวนี้เราใช้ที่ดินในบ้านเราเนี่ย ปีหนึ่งประมาณ4 เดือนน่ะอีก8 เดือนแล้งอ่ะใช้อะไรไม่ได้เลยน้ำคนจะกินก็ยังไม่มี แล้วจะไปทำอื่นไม่ได้นี่คือปัญหาครับแต่ถ้าทำทางน้ำใต้ดินแล้วนะครับปัญหาพวกนี้จะหายไป